ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กันครับ ผู้หญิงจะมีบุคลิกเปลี่ยนไปอย่างไรครับ
หมายความว่าน้องคิดว่าถ้าผู้หญิงคนไหนผ่านการมีเพศสัมพันธ์แล้ว
ครับ
จะมีลักษณะเปลี่ยนไป
ครับ
เช่นอะไรบ้าง
ท่าทางการเดินครับ
เป็นยังไงครับ อ่า เป็นยังไงครับเดินเป็นไงครับ
จะเดินขาถ่างครับ
น้องๆเชื่อไหมน้องๆเชื่อไหม น้องเชื่อไหมโอเคด้านอันแรกโอเคครับมีมีอีกไหม
จะมีสะโพกใหญ่ขึ้นครับ
สะโพกใหญ่ขึ้นโอเคเอามีอะไรอีกครับ อาดีนะครับเราจะได้รู้ว่าผู้ชายคิดยังไงใช่ไหมเราจะได้ฝึกไม่เดินท่านั้นใช่ไหมครับผู้หญิงใช่ไหมครับโอเคครับต่อครับ
จะมีหน้าอกโตขึ้นครับ
หน้าอกโตขึ้นโอเค โอเคอ้าว เอาเรื่องหน้าอกกับสะโพกที่ขยายก่อนเพราะน้องๆก็อาจจะมีที่หุ่นที่สวยงามจริงไหม ผู้หญิงคนไหนโดยเฉพาะในวัยรุ่นเนี่ยอยากมีหน้าอกที่ขยายขึ้นสะโพกที่ผายสวยงามเนี่ยนะจะต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงดีๆ ถ้าเราจะมีฮอร์โมนเพศหญิงดีได้ เราต้องเข้านอนให้หัวค่ำหน่อยนะครับก่อนห้าทุ่มเพื่อที่สองยามจะได้หลับสนิทพอหลับสนิทแล้วฮอร์โมนเพศหญิงจะสร้างออกมาดีกว่าผู้หญิงที่นอนตีสองตีสามเข้าใจไหมครับนั่นคือวิธีการทำให้หุ่นสวยต่อมาถ้าใครออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอสะโพกมันจะกลมกลึงนะครับหน้าอกมันจะขยายดีเพราะกล้ามเนื้อดีแต่ ถามว่าผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วมันจะขยายไหม คำตอบคือขยายครับ ถามว่าทำไมขยายถ้าผู้หญิงคนนั้นมีเพศสัมพันธ์อย่างมีความสุขนะ ถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่างมีความสุขมันจะนอนหลับฝันดีฮอร์โมนต่างๆจะออกมาดีอะไรที่ควรขยายก็จะขยายแต่ถ้าเรามานั่งนึกถึงน้องๆวัยรุ่นผู้หญิงเวลามีเพศสัมพันธ์มันจะอารมณ์ดีไหมมันอาจจะอารมณ์ดีแวบหนึ่งมันกลัวท้องไหม กลัวคนรู้ไหม กลัวติดโรคไหม และแบบนั้นจะอารมณ์ดีและอารมณ์ร้าย มันก็จะเครียดเครียดจะนอนหลับไหม ฮอร์โมนจะดีไหม นั่นแสดงว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่างมีความสุขมันจะมีน้ำมีนวลนะถ้ามีเพศสัมพันธ์อย่างมีความทุกข์ก็จะผอมแห้งส่วนท่าเดินครับ เราเคยเห็นไหมผู้หญิงบางคนที่เป็นนักกีฬาเดินทุ่ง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 เลยนะในขณะที่ผู้หญิงบางคนนะครับฝึกเดินมาอย่างดีนะครับนะปรากฏว่าแกมีเพศสัมพันธ์ไม่รู้กี่ครั้งแต่แกก็เดินนุ่มนิ่มตุ้มติ้มตุ้มติ้มได้ไหมครับ สรุปว่าท่าเดินก็ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นจะตอบน้องคนนั้นที่ถามว่าอย่าดูพวกนี้เป็นมาตรฐานคำตอบคือใช้ไม่ได้ผลนะครับ
รักคืออะไร